ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ โอเคเดี๋ยวเราสอนท่าบิดกันนะ จะใช้พื้นที่เยอะนิดนึงเดี๋ยวกระเถิบมานี้เดี๋ยวหัวอาจจะหักนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ดูขานะหันหลังก่อนนะคะ เรานับจังหวะของท่าก่อนนะ เริ่มจากขาข้าง นี้นะคะ หน้า ข้าง หลังยกขานี้ตลอดนะ2 7 8นับนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8โอเค เอาใหม่นะ1 2 3 4 5 6 7 8นี่ three way นะ ทีนี้วิธีการ turn three way ง่ายมากนะคะ ไม่ได้ยากมาก ก็คือก้าวขามาขานี้อย่าเพิ่งยกนะคะ1 2 3 4ล็อกมาข้างหลังก่อน5ยกขานี้ขึ้นมานะ6แล้ววางลง7 8ปึ้ง เท้านี้เปิดอยู่นะ งงไหมเอาใหม่นะ5 6 7ไป1 2 3 4ล็อกหมุน6 7 8เห็นไหมเหมือน twist เลยนะคะเหมือน twist เลย เราทำนะคะให้นับ1 2 3 4ล็อกแล้วหมุน twist 7 8โอเค พอเข้าใจไหมทำให้ดูช้าๆไม่ได้นะคะเพราะว่าจะล้มเอาใหม่นะ5 6 7 8 1 2 3 4ล็อกข้างนี้ยกนะแล้วหมุน7 8 ก้าวขาขวาขึ้นมาด้านหน้าและขาซ้ายเปิดประมาณนี้นะคะเราจะได้เป็นแมมโบ้ต่อได้โอเคเพราะว่าเมื่อกี้จะต่อเป็นท่าซิกแซกเลยถูกไหม ซิกแซกไม่ได้ turn เลยถูกไหมคะ2 3 4 6ไม่ได้ turn เพราะว่าเราจะทำ leg curl turn นะคะเราจะทำ leg curl turn แต่ถ้าเกิดจะ turn ซิกแซก ถ้าจะ turn ซิกแซก จะ turn ตั้งแต่ตรงนี้ก็ได้หรือจะไป turn ข้างบนก็ได้แต่ leg curl จะไม่ turn นะคะ1 2 3 4หยุดตรงนี้นะ5 6 7 8ขาจะอยู่นี่นะคะแล้วก็จะเป็น leg curl 1 single single double แล้วเราก็จะเปลี่ยนขามาข้างนี้โอเค ที่เราไม่ทำ turn 2อย่างเพราะว่าเราต้องมีท่าหยุดนะคะไม่งั้นมันจะหมุนฟึบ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 ไปเลยนะคะซึ่งจริงๆท่าพวกนี้มันไม่ได้เป็นท่าที่เชื่อมต่อกันแล้วเหมาะกับการหมุนต่อเนื่องนะคะมันจะมีอีกคนละแบบนะคะอันนั้นไว้ฝึกกับครูที่เขาเก่งๆนะคะ คือเต้นได้แต่อาจจะ present ไม่ได้ดีเอาสอนประมาณนี้ให้ก่อน หมุนหนึ่งหมุนชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่งต้องเป็นท่าหยุดโอเคไหม ไม่หมุนต่อเนื่องนะคะยกเว้นกรณีที่ อย่างเช่นสมมุติถ้าเป็น three way 5 6 7 8แล้วมันจะมี baby turn ต่ออย่างนี้โอเคอย่างนี้ได้แต่มันก็มีการหยุดของ baby ถูกไหมมันจะเป็น three way Turn มาแต่มันจะมี baby หยุดอยู่ตรงนี้ถูกไหมคะ จะต่างกับของเรานะประมาณนี้ ทำให้ดูคร่าวๆแล้วเหลืออะไร leg curl turn กลับมาแล้ว mambo มันจะมีอยู่ขานี้นะคะ mambo ก็จะเป็น1 2 3 4นะแล้วก็จะเป็น5 6 7 8โอเคคะ mambo squat นะหรือ mambo สองครั้งก็ได้นะคะเลยเป็น1 2 3 4 5 6 7 8นะคะหรือจะเป็น1 2 3 4 5 6 7 8ก็ได้เหมือนกันนะ ลอง turn นะคะ5 6 7 8 turn 1 2 3 4แตะก่อนแล้วก็ย่างไป5 6 7 8โอเคบางคนถ้าเขาเก่งนะคะจะทำเป็นด้านข้างแล้ว squat มาอีกนะคะแล้วมันก็จะต่อเนื่องนะลองดูนะ1 2 3 4 5 6 7 8โอเคคว่ำก็ได้หรือจะเป็น5 6 7 8ก็ได้เอาที่ถนัดนะคะ ประมาณนี้นะคะ ลอง ทำเร็วขึ้นแล้วก็มาจบแค่ตรง squat นะคะ squat ยังไม่ turn นะคะเป็นคนไม่ถนัดเรื่อง squat turn นะ โอเคขอขยับนิดนึง5 6 7 8 three way 1 2 3 4 5 6 turn 7 8ซิกแซกขึ้น1 2 3 4 5 6 7 leg curl turn ขวาลงมา3 4 double mambo 1 2 turn 7 4 squat 5 6 7 8โอเค ขอท่านี้ด้วยนะ ขออนุญาตเอามาต่อนะคะเมื่อกี้มันโดนตัดตอนไหนไม่รู้นะคะ5นาที เราจะ turn แบบช้าๆให้ดูนะคะเล่นสองข้างเลยนะ5 6 7 8 three way 2 3 4 5 6 turn 7 8ซิกแซก1 2 3 4 5 6 leg ข้างนี้ turn 2อันนี้3 4 double mambo ด้านหน้าถอย turn 3 4 squat ค่ะ5 6 7หน้าข้างหลัง three way 4 5 6 turn ขึ้นมาซิกแซก1 2 3 4 5 6 leg curl ข้างนี้1 2 3 4 5 6 7 mambo turn 1 2 3 4 squat 5 6 7 8โอเค ฝึกเองนะคะเมื่อกี้คลิปตัดเดี๋ยวเอามาต่อให้บ๊ายบายค่ะเก่งมากสู้ๆ